สวัสดีค่ะ หน่อย Dcar Mag Channel นะคะ วันนี้หน่อยดีคาจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสภายนอกภายในเจ้า MG S5 EV ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% จากค่าย MG เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสภายนอกภายในกันค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทาง MG ก็จัดให้กับท่านสื่อมวลชน ได้ทดลองขับในระยะสั้นๆด้วยนะคะ และจากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามหน่อยเข้าไปชมภายนอกภายในกันได้เลยค่ะ
เรามาดูภายนอกของเจ้า New MG S5 EV กันค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ระบบควบคุมการเปิดปิดแบบอัตโนมัติ และมาพร้อมกับไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ตอนกลางวันนะคะ Daytime Running Light และช่องระบายอากาศเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ Active Grille เพื่อเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยค่ะ ขนาด 17 นิ้วในรุ่น D และก็อัปเกรดเพิ่มเติมในรุ่น X และก็รุ่น V ด้วยล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ ยางบริดจสโตนนะคะ ทูรันซ่าขนาด 215/55 กระจกมองข้างพับและก็ปรับด้วยไฟฟ้า มาพร้อมกับหลังคาสลูปแบบพาโนรามิก และราวแหลกหลังคา ส่วนไฟท้ายและไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง และที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดค่ะ เรามาดูภายในกันต่อค่ะสำหรับภายในของเจ้า New MG S5 EV ค่ะ ด้วยการออกแบบภายในนะคะที่ดูแบบเรียบง่าย พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง ตกแต่งสีแบบ two-tone นะคะ เทาดำ ดีไซน์พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ หุ้มหนังปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงพร้อมปุ่มรับและก็วางโทรศัพท์ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะคะ อัจฉริยะนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ ขนาด 10.25 นิ้ว กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ และระบบชาร์จโทรศัพท์เป็นแบบไร้สายค่ะ พร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้ว พร้อมกับลำโพง 6 จุดค่ะ
สำหรับตัวเบาะเจ้า MG S5 EV นะคะ เบาะเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบเบาะสีเบาะภายในนะคะ ก็จะมีแบบที่เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ จะมีระบายช่องระบายอากาศ อันนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปก็คือตัว V สำหรับตัว MG S5 EV เนี่ย รถจะมีทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นนะคะ ก็คือว่ารุ่น D รุ่น X แล้วก็รุ่น V ส่วนเบาะระบายอากาศนี้จะมีเฉพาะตัวรุ่น V เท่านั้นนะคะ อันนี้ทั้ง คู่หน้าคนขับแล้วก็ผู้โดยสารคู่หน้าเนี่ยจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เบาะก็สามารถปรับ นั่งได้ เอาตามที่สรีระของคนนั่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ
สำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ เบาะนั่งด้านหลังนะคะ พนักพิงเนี่ยพับได้ 60-40 Headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆค่ะ ส่วน Legroom เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ เยอะพอประมาณเลยค่ะ นั่งแบบสบายๆนะคะ แล้วก็สำหรับเวลานั่งในระยะทางไกลๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบไม่เมื่อยเลยอะค่ะ ส่วนระบบความปลอดภัยในตัว MG S5 EV นี้ก็ถือว่าจัดมาเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันการไหลของรถ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบการเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็ระบบการออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะคะ ด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัย พร้อมกับกล้องรอบทิศทางแบบ 360 องศา ถือว่าจัดมาเต็มค่ะสำหรับเจ้าตัว MG S5 EV คันนี้ค่ะ เรามาพูดถึงระบบขับเคลื่อนและขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าของเจ้า MG S5 EV กันค่ะ สำหรับรุ่น D และรุ่น X นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 50 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ระยะทาง 416 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ตามมาตรฐาน NEDC ให้พละกำลังสูงสุดที่ 170 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร สำหรับรุ่น V นะคะ รุ่นตัวท็อปมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 64 กิโลวัตต์อาวค่ะ สามารถวิ่งได้ระยะทาง 550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ตามมาตรฐาน NEDC ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 6.1 วินาทีค่ะ ในรุ่น V และ 8 วินาทีในรุ่น X และก็รุ่น D ค่ะ สำหรับการชาร์จแบบ Quick Charge ชาร์จไฟฟ้าจาก 10-80%ค่ะ ใช้เวลาน้อยกว่า 30 นาที รองรับการชาร์จแบบกระแสตรงสูงสุด 140 กิโลวัตต์ และสามารถเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุด 6 กิโลวัตต์ค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับไร้ warranty แบตเตอรี่ มอเตอร์ และชุดควบคุม ทาง MG รับประกันตลอดอายุการใช้งานค่ะ แบบไม่จำกัดปี ไม่จำกัดระยะทาง ซึ่งทาง MG ถือเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ามอบการรับประกันที่เหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองขับนะคะ ในช่วงสั้นๆเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงว่า รถเนี่ยดูภายนอกเนี่ยดูใหญ่ พอเข้ามานั่งดูก็ดูกว้าง แต่พอได้ขับจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าขับแล้วมันคล่องตัว แล้วก็ควบคุมง่าย นะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ย มันรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันนุ่มมันนิ่ม มันแน่น ขับแล้วรู้สึกมั่นใจ ไม่ไหลไม่ย้วยนะคะ โดยเฉพาะวงเลี้ยวของพวงมาลัยเนี่ยทำได้แคบมากค่ะ
นี่ก็เป็นอีกคลิปดีๆ ที่ทางทีม Dcar Mag Channel ได้นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะไปสัมผัสเจ้า MG S5 EV คันนี้นะคะ ก็สามารถไปสัมผัสตัวจริงได้ที่งาน Motor Show 2025 ณ Impact เมืองทองธานี งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มีนาถึงวันที่ 6 เมษายนก่อนจากกันวันนี้หน่อยและทีม Dcar Mag Channel ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Dcar Mag Channel ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยดีคาและทีมงาน Dcar Mag Channel ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ